ที่หนึ่งกับที่สองครับระหว่างมงบางเลนกับตีสีอะไรแต่งเป้ของเก้าว่าใครจะได้หนึ่งแสนใครจะได้ห้าหมื่น
เอาละช่างมงนั้น
เอาไม่ได้ไม่ได้นะเอาอะไรเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เอาละคู่นี้ครับ คู่เอกโดนทักครับระหว่าง
มาเอาตาช่างเก็บได้เลยครับไม่ได้ใช้แล้ว
นี่ครับ
ได้ห้าหมื่นบาทจับตาดูให้ดีครับ
ห้าหมื่นนั้นอยู่ใน
นะครับเกียร์ใครชอบใครก็ กดมา หนึ่งเป้ครับสอง
เป้และ qualify เข้ารอบมาที่เวลา สิบจุดสี่หกห้า ช่างมง qualify เข้ารอบมาด้วยเวลา สิบจุดห้าสองแปด โอเคแล้วนะเอาเฮ้ย โอ้โห
ไป นะ เอาล่ะ ต่างคนต่างก็ค่อยย่องอาจจะเป็นเทคนิคแล้วแต่ฮะ
เอาหน่อยระวังเพิ่มนะไปหน่อยไปไปหน่อยมงไปครับยังไงมงมงเอาอยู่หรือไม่อยู่เพิ่มนะมงไปแล้ว
เอา
อ้าวกลายเป็นมง
เฮ้ยตี
เฮ้ย
มึงเป็นอะไร
กลายเป็นมง สิบจุดแปดสี่แป